โปรเซสเซอร์ประเภท APU ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยครับเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะฮะสำหรับคนที่งบประมาณไม่มาก เพราะว่ามันมีทั้ง ซี พี ยู แล้วก็มีทั้ง iGPU หรือว่า Graphic Processing Unit พูดง่ายๆมีการ์ดจออยู่ในตัว ซี พี ยู ด้วยนะครับ คุณก็สามารถเอาไปใช้งานได้แบบไม่ต้องเสียบการ์ดจอแยกเลยนะครับ ประมาณว่าเสียบตัวเดียวก็ภาพขึ้นแล้วนะครับ อาจจะเล่นเกมได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็แน่นอนนะว่าไม่ได้เล่นเกมดีเท่าพวกการ์ดจอแยกนะ แต่ว่าเล่นได้เกมสมัยใหม่ ถ้าไม่ซีเรียสปรับสุดเล่น Full เอช ดี อะไรเงี้ยก็จัดว่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครงบไม่มากตัวนี้จะเป็นขวัญใจมหาชนสำหรับกลุ่มคนเหล่านั้นเลยพวกเกมออนไลน์อะไรอย่างงี้นะครับ APU หลักๆแล้วเนี่ยครับก็ มันก็เริ่มมาใช้งานแบบดีๆเลยนะ ช่วงยุค Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี นะครับ และปัจจุบันนี้ก็เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้หมายความไม่ดีนะ เพียงแค่ว่า ไอ้สองตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ยังคงสามารถเล่นเกมแบบใหม่ๆได้นะครับ แต่ว่าได้แบบไม่ได้ปรับสุดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะเหมือนว่ามีคนจะหาวิธีคืนชีพให้กับ Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี ได้ด้วยการเอาไปทำงาน AI นะครับ ยุคนี้นะครับ AI กำลังรุ่งเรืองเลยนะครับ แล้วก็ประมาณว่าทุกคนก็คงจะเข้าไปหาทางเล่นอะไรมาอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น Stable Diffusion การสร้างรูปภาพขึ้นมาจาก command อะไรของเราเนี่ยฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ จะมีปัญญาซื้อการ์ดจอแพงๆ วี แรม เยอะๆ หรือว่าจะไปซื้อ NVIDIA เอช หนึ่งร้อย Hopper การ์ดประมวลผล AI อะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณมีเงินก็ไม่ได้หมายความจะซื้อได้นะ เพราะว่าตอนนี้มีกี่ใบกี่ใบก็โดนองค์กรขนาดใหญ่ที่เขาลงทุนใน AI กวาดซื้อไปทั้งหมดนะครับ งบน้อยก็ไม่ต้องคิดจะซื้อเลยนะครับ ส่วนการ์ดจอปกติที่แบบ วี แรม สิบหก กิกอะไรขึ้นไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่กลุ่มราคาประหยัดใช่ไหม ทางเลือกตรงนี้นะครับก็คือ APU นะ ในกรณีนี้นะครับมีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งเนี่ยได้เอา Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี เข้ามาประมวลผลงาน AI ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันต้องบอกตรงๆนะครับว่าคุณอย่าไปหวังอะไรมากนะครับในวงการไอทีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่คุณจะเอาของราคาถูกมาใช้งานได้ แต่มันก็ไม่สามารถใช้งานได้ดีและของราคาแพง ไม่ใช่ว่าผมเล่าข่าวนี้ให้ฟังแล้วหลายคนจะมีความหวังว่าโอ้โห Ryzen APU มันจะดีเท่า NVIDIA Hopper เอช หนึ่งร้อย เป็นไปไม่ได้นะครับคุณจ่ายเงินเท่าไหร่ คุณได้เท่านั้นไม่ต้องหวังเกินตัวนะครับในวงการไอทีส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ฮะเขาเนี่ยได้เอาโปรเซสเซอร์ตัวนี้ซึ่งมันก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปีแบบเออหลายปีแล้วนะครับจำนวน core มี หก core สิบสอง thread นะครับแล้วก็ใช้ core เป็นแบบ Zen ทู Base Clock สามจุดเจ็ด กิก Boost Clock สี่จุดสอง กิกนะครับค่า ที ดี พี หกสิบห้า วัตต์ ตัว iGPU ภายในเป็น Vega มี Compute Unit ทั้งหมด เจ็ด หน่วยนะครับสิ่งน่าสนใจเลยนะครับก็คือมันเป็น APU แล้ว APU มันน่าสนใจยังไง คือคุณรู้ใช่ไหมว่า ไอ้ APU เนี่ยมันไม่มี วี แรม ของตัวเองนะครับนั่นแปลว่าคุณสามารถ allocate และตั้งค่าว่าคุณจะให้ วี แรม เท่าไหร่กับมัน ด้วยการแบ่งแรมระบบไปนั่นเอง พูดง่ายๆคุณซื้อการ์ดจอมา มันมีแรมเขียนมาใช่ไหม สี่ ศูนย์หกศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย อะไรเงี้ย มันก็จะบอกว่ามันมีแรมอยู่เท่าไหร่ กี่กิกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอเป็น APU เนี่ยไม่มีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกให้มันใช้ได้เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้แหละฮะที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าการประมวลผล AI มันต้องการใช้ VRAM เยอะ พวกนี้จะเป็นทางเลือกที่ดีเลย เพราะว่าเขาสามารถ allocate RAM ให้มันได้เยอะนั่นเองนะครับ ตัวนี้ฮะเขาเนี่ยมี Memory หลักของระบบนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ เป็น RAM หลักนะครับ แต่ว่าเขา allocate ให้กับ Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี ไปถึง สิบหก กิกะไบต์ นั่นเอง เพื่อรันงาน AI บน Linux โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งใน สิบหก กิกเนี่ยครับ มันก็เป็น สิบหก กิกที่เขาแบ่งแล้วคิดว่าเหมาะสมที่สุดด้วยความที่แรมระบบเนี่ยเขามีอยู่ สามสิบสอง นะครับ แต่ถ้าเมนบอร์ดตัวอื่นๆ มีเฟิร์มแวร์ตัวอื่นๆ แล้วก็แรมระบบมีมากกว่านี้ คุณอาจจะสามารถดัน allocate ได้ถึง สามสิบสอง กิก หกสิบสี่ กิก ก็เป็นไปได้แล้วแต่ว่าคุณมีเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับ หลักการทำงานง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเขาเนี่ยได้เปลี่ยน Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี เนี่ยให้มันเป็นกราฟิกการ์ดที่มี VRAM สิบหก กิกนะครับ ก็พูดง่ายๆ แปลงตัวนี้ให้คอมของเขาเห็นเป็นการ์ดจอ แรม สิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่ง แรม สิบหก การ์ดจอนี้มันเยอะกว่าพวก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เยอะกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เสียอีกนะครับ ถึงแม้ว่าพลังการประมวลผลโดยรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะยังสู้พวกกราฟิกการ์ดแยกเหล่านั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่มีปัญหา VRAM เต็มนะ ฟังมาด้วยนะครับ ผู้ผลิตการ์ดจอที่ยังงก VRAM อยู่นะครับ ตอนนี้ APU ให้ VRAM แซงคุณไปแล้วนะครับ แล้วแต่จะซื้อเท่าไหร่ก็อัพได้นะครับ ตรงนี้หลักๆแล้วนะครับการทำงานเนี่ยฮะ Radeon Open Compute Platform หรือว่า อาร์ โอ ซี เอ็ม เนี่ยมันก็ไม่ได้รองรับให้ใช้งานบน APU แต่อย่างใดนะครับ แต่ก็มี Third Party นะครับ อย่างเช่น Bron Holdings เนี่ยครับที่มี Experimental Package ของ อาร์ โอ ซี เอ็ม ที่สามารถใช้งานกับ APU เข้ามาได้ ทำให้ตัว APU เนี่ยสามารถใช้งานกับ Framework ไม่ว่าจะเป็น PyTorch หรือว่า TensorFlow ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้มันใช้ได้ก็เหมือนเป็นการเปิดประตูให้กับ AI Software เข้ามาใช้ได้นั่นเองนะฮะ ผู้ใช้คนนี้นะครับก็ได้โชว์ YouTube วิดีโอมานะครับ เคลมว่า APU ของเขาเนี่ยสามารถรันงาน AI ได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stable Diffusion Fast Chat Mini จี พี ที โฟร์ Alpaca LoRa Whisper แอล แอล เอ็ม และ LLAMA นะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้โชว์ demo อะไรให้เราดูกันมากมายนะครับเขาโชว์แค่ตัว Stable Diffusion ให้ดูเป็นหลักๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เอาจริงๆมันก็เป็นอะไรที่คนสนใจด้าน AI สนใจจะใช้มากที่สุดนะ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ ในประเทศไทยเองก็มีคนเอา Stable Diffusion มาใช้กันเยอะแยะเลยนะครับ generate รูปภาพอะไรก็ได้บางทีทำเป็นเรื่องตลกหรือทำเป็นเรื่องงานซีเรียสตัวนี้ก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครมี Ryzen ไอตัว APU ตัวนี้ก็คิดว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณไปละกันนะครับ ส่วนประสิทธิภาพนะครับเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ ทำออกมาได้ หนึ่งนาที ห้าสิบ วิในการ gen รูป ห้าร้อยสองคูณห้าร้อยสอง ออกมาด้วยค่า default setting แบบ ห้าสิบ step นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ APU ในราคาไม่กี่พันบาทนะครับ แล้วก็ มันก็สามารถแข่งกับโปรเซสเซอร์ระดับบนบางตัวได้เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าทำยังไงเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาบอกวิธี setup หรือว่าไม่ได้บอก tutorial อะไรแต่อย่างใด เพียงแค่รอนิดนึงนะครับ เพราะเขาทิ้งท้ายไว้ว่าเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยจะมาสอนวิธี setup ด้วยนั่นเอง ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับสำหรับคนที่งบประมาณไม่มากนะครับ เพราะว่า APU พวกนี้ราคามันไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าใครอยากจะลองเล่น AI ไม่อยากไปซื้อกราฟิกการ์ดที่มี วี แรม เยอะๆเนี่ยทางเลือกแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็เป็นแค่ทางเลือกแบบว่าทางเลือกเฉยๆ เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้ว ถ้าคุณอยากได้ประสิทธิภาพที่ดี คุณก็ต้องซื้อของดีๆที่ผมว่าไปตอนแรกนะครับ ไม่มีของถูกแล้วทำงานได้ดีกว่าของแพงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเรื่องสัจธรรมของชีวิตเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะทำงานพวก AI แบบจริงจังไปหารายได้เนี่ยคุณไปมองกราฟิกการ์ดเลยครับ ซึ่งกราฟิกการ์ดที่ดีในการทำ AI ก็ควรจะเป็นกราฟิกการ์ดที่มี วี แรม เยอะด้วยเช่นเดียวกันครับ